นี่มันอัดยัง โอเค เริ่มแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะคะ ขอแนะนำตัวก่อนว่าชื่อเล่น Loogmoo นะคะ ตอนนี้ก็เรียนจบมาจะเกือบปีและจบ Computer Science จุฬา ตอนนี้ก็ทำงานเป็น QA Engineer อยู่นะคะ สมัยมัธยมก็เป็นเด็กค่ายโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ ทำไมต้องโม้ เพราะว่าเดี๋ยวเราสอนแล้วคนไม่เชื่อว่าเราต้องสอนเขียนโปรแกรมได้จริงๆ โอเค คำถามต่อมา ทำไมต้องเริ่มจากภาษา Python เห็นว่าเหมือนได้ยินมาว่าสมัยนี้เขายัดภาษา Python ให้เด็กๆเริ่มเรียนกันปะ ก็เลยสอน Python ละกัน ก็สมัยเราเรียนมหาลัยเราก็เคยปั้นเด็กน้องเจได จำชื่อนะน้องเจได อย่าทำพี่เสียชื่อนะ <laughs> ปั้นน้องเจไดเข้าค่ายโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ได้ ก็แต่ว่าตอนนี้ก็ทำงานไม่ค่อยมีเวลา เราก็เลยคิดว่าถ้าเรามาอัดคลิปของเราที่สอนเขียนโปรแกรมแล้วให้น้องๆได้ดูต่อๆกันได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่มีเวลาใช่ปะ ถ้าคนอื่นมาดูคลิปเราแล้วเขาแบบได้ความรู้ก็คงจะดี มาเริ่มกันเลย ก็เอาให้มันง่ายเนอะ เราก็จะใช้ออนไลน์คอมไพเลอร์ คอมไพเลอร์คืออะไร เริ่มก่อนว่าภาษา programming อ่ะ มันก็เหมือนภาษาทั่วไปอ่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ที่แบบเราก็ต้องเขียนใช่ปะ เขียน เวลาจะใช้งานต่อก็ต้องแบบเขียนสคริปต์ไว้ เหมือนเขียนใส่กระดาษอะ แต่ว่านี่เปลี่ยนมาเขียนในคอมไง แล้วก็ต้องมีคนที่อ่านได้ คือถ้าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเราก็ต้องแบบมีคนที่มีความรู้ด้านภาษานั้นใช่ปะ แต่อันเนี้ยเราจะให้คอมอ่านไง เราก็ต้องมีคอมไพเลอร์ คอมไพเลอร์ก็คือตัวอ่านภาษานั่นเอง ทีนี้จริงๆอ่ะมันต้องเป็นโปรแกรม ถ้าจะให้ดีนะ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นโปรแกรมไว้เขียนภาษาพวกแบบ Code Block Jupyter อะไรอะ Rider อะไรพวกนั้นอะ เขาก็จะมีแบบโปรแกรมที่มีคอมไพเลอร์ติดตั้งมาแต่ละภาษาอยู่ บางโปรแกรมก็ใช้ได้หลายภาษา แต่นี่จะใช้ออนไลน์คอมไพเลอร์เพราะว่าเผื่อใครแบบเพิ่งเริ่ม แล้วแบบลงโปรแกรมไงวะ อะไรคือคอมไพเลอร์ อะไรคือ IDE นั่นนู่นนี่มีปัญหาเยอะแยะก็เลยเดี๋ยวใช้ออนไลน์คอมไพเลอร์แล้วกัน เดี๋ยวนี้มันล้ำก็คือเราสามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ใช้คอมไพเลอร์ออนไลน์ได้ ก็ง่ายๆค่ะ เข้า Google แล้วก็ search ออนไลน์คอมไพเลอร์ ก็นี่เลยง่ายๆ จิ้มลิงก์แรกที่โผล่เข้ามา เดี๋ยวเอาคอมไพเลอร์ไปแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน สมมุติว่าใช้อันเดียวกันนะ ก็มาดู ตรงนี้มันก็จะมี language ให้เลือกใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเขียน Python เราก็เริ่มจาก Python ทำไมต้อง Python 3 ก็มันมีหลายเวอร์ชันแล้วมันถึงเวอร์ชัน3 แค่นั้นแหละ เขาบอกว่า welcome e บอกก่อนว่า e ตัวเนี้ยคือ comment ก็คือเวลาโปรแกรมรันอะตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นอะไรเลย เหมือนแบบโปรแกรมก็จะข้ามส่วนนี้ไปไม่ทำอะไรกับตรงเนี้ยเหมือนเป็นคอมเมนต์ไว้ให้แบบคนเขียนดูว่าแบบเราทำอะไรลงไป เพราะแบบบางทีเรามันซับซ้อนอะจำไม่ได้ ลองกดรัน การกดรันก็คือการรันโปรแกรม สังเกตว่าตรงนี้มันเขียนว่า print ใช่ปะ มันคือการ print ก็คือเหมือนแบบแสดงผลอะแสดงผลอะไร เอ๊ะในวงเล็บตรงนี้คือฟังก์ชัน เขาบอกว่าให้ใช้คำสั่ง print แสดงข้อความ hello world แค่นี้เลย พอเรากดรันปุ๊บ มันก็เลยมีข้อความ hello world โผล่ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คือส่วนที่เป็น output ของเรา การรันโค้ดเมื่อกี้ โค้ดโง่เมื่อกี้ ได้ hello world ออกมา ถ้าอยากลองเล่น เป็นอะไรดีอะ hello covid ป้าบ ได้โควิดออกมา เนี่ย จริงๆอะมีคนขอให้แบบทำคลิปสอนตั้งแต่จะปีหนึ่งแล้วอะแบบมีคนขอให้ทำตั้งนานแล้ว แต่แบบติดนั่นนู่นนี่ งานเยอะ ข้ออ้างเยอะ ไม่ได้แบบมาอัดคลิปสักที โควิดระบาดก็เป็นข้อดีนะคะ ที่แบบเราโดนขังอยู่ที่บ้าน ทำให้เรามีเวลามาอัดคลิปสอนได้ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราก็แสดงข้อความเป็นแล้ว เดี๋ยวเรามาทำอะไรให้มันซับซ้อนมากขึ้น เพราะว่าการที่เราเขียนโปรแกรมเราจะให้มันมี logic มี action นั่นนู่นนี่เมื่อเกิดเงื่อนไขอย่างงู้นอย่างนี้ขึ้น มันก็คงไม่ใช่แบบมีแค่สคริปต์ print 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 อย่างเดียวเราได้แบบเป็นโปรแกรมเป็นแอปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ มันก็ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แต่เราจะเริ่มจาก basic กันก่อน เพราะเราจะมาสอน basic โอเค เริ่มจากการรับค่าจากคีย์บอร์ดก่อน ก็คือการรับค่าจากคีย์บอร์ด เราก็ต้องมีตัวฟังก์ชันที่เอาไว้รับค่า แล้วก็มีที่ที่เก็บ เพราะว่าแบบมีตัวที่รับค่าแล้วใช่ป่ะ แต่เราก็ต้องมีที่เก็บว่าจะเอาไปเก็บไปที่ไหน เพราะว่าเราจะเอาค่านั้นมาทำอะไรต่อ ไม่ใช่แบบรับแล้วก็ปล่อยผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ต้องมีตัวรับค่านิดนึง จริงจะปล่อยผ่านก็ได้นะ แต่ว่าเราจะเอามันมาทำอะไรต่อไง เราก็เลยไม่ปล่อยผ่าน เดี๋ยวเราไปปล่อยผ่านให้ดูก่อนก็ได้ โอเค ก็คือฟังก์ชันที่ใช้เป็นฟังก์ชัน input Input คือข้างในฟังก์ชัน input เราก็สามารถแสดงข้อความก่อนที่จะให้ user รับใส่ input เข้ามาได้ input ว่าอะไรดี you ว่าเราติดยางอ่ะไหน run อยู่ว่าเราติดยางเห็นไหมคะว่า cursor มันกระพริบกระพริบอยู่ตรงเนี้ยก็คือมันกำลังรอ input จาก user อยู่แล้วก็พิมพ์ไปติด จบโปรแกรมจบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี้เราจะทำให้มันมีอะไรเกิดขึ้นกัน แล้วก็ควรเราจะเอาค่ามันมาแสดงผลแล้วกันว่า user ใส่ input อะไร แล้วเราก็จะมาแสดงเป็นผลลัพธ์อะไรดี หรือว่าเราติดอย่างใช่ป่ะก็แบบ ตั้งชื่อตัวแปร user input นี่พยายามตั้งชื่อให้มันยาวๆนะคะ ให้ถูกหลัก programming ว่าเราควรตั้งชื่อที่มันสื่อความหมาย หรือว่าเราติดยาง user input แล้วก็มา print print คือการแสดงข้อความที่เราเพิ่งทำกันไปเมื่อกี้ใช่ป่ะ print user input แค่นี้ก่อนละกัน run อยู่ว่าเราติดยาง สมมติว่าเราพิมพ์ว่าไม่ติด มันก็จะแสดงข้อความ user input ที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ออกมาว่าไม่ติด ลองใส่ข้อความอื่นเล่นให้ดูอีกรอบ จริงๆอ่ะลองไปเล่นเองก็ได้นะ อยู่ว่าเราติดยางเราบอกติด มันก็จะ print ออกมาว่าติดแค่นั้นใช่ป่ะ ทีนี้เรามาลองทำอะไรให้มันดูแบบ มีการใช้สมองมากขึ้น โปรแกรมมีสมองมากขึ้น เรามาทำให้โปรแกรมเราฉลาดขึ้น ด้วยการใส่เงื่อนไขเข้าไป อันนี้จะสอนเงื่อนไข if if แปลว่าถ้าใช่ปะ ก็คือถ้าสมมติแม่ใช้ไปซื้อไข่ ถ้ามีไข่ซื้อไข่มาด้วย แปลว่าอะไร ถ้าเราไปซูเปอร์แล้วเราเจอไข่เราก็ต้องซื้อไข่มาใช่ปะ เหมือนกันเลย เห็นไหมบอกแล้วว่าภาษา programming มันก็เหมือนภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนั่นแหละ เอาอะไรดี เอาเรื่องอุณหภูมิแล้วกัน Please input your temperature temp สมมุติว่าคนที่อุณหภูมิมากกว่า 38 องศาติดโควิด สมมุตินะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ อาจจะ 36 แล้วติดก็ได้ สมมุติเฉยๆ ให้มันเขียนโปรแกรมง่ายๆ Please input your temperature เดี๋ยวเราลอง print input มาก่อนว่ามันได้จริงเปล่า สมมุติใส่ 40 โอเค โปรแกรมเราไปเป็น 40 ถูกต้อง เราจะมาใส่เงื่อนไขแล้วนะคะ ก็คือ if ใส่เงื่อนไข if เข้าไป เมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะ บอกว่าถ้าอุณหภูมิ user input ที่ใส่เข้ามามากกว่า 38 ให้ print ข้อความว่าติดแน่นอน else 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 คืออะไร else คือถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไข if ข้างบน ก็ให้มาทำที่อยู่ใน else ก็คือถ้า user input ไม่ได้มากกว่า 38 ให้ print กรอดจ้าลองรัน ใส่ 38 ให้ทายว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้ทายว่าโปรแกรมนี้รันได้ปะเธอว่าโปรแกรมที่ฉันเขียนมันรันได้ปะฉันทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ลองช่วยหาบั๊กสิ เดี๋ยวลองรันให้ดูก่อนทาดามให้ทายว่าทำไม อีกเทคนิค อีก skill หนึ่งที่ต้องมีนะคะ ก็คือการอ่าน error log เป็นอะไรที่มีประโยชน์มาก เพราะแบบเดี๋ยวนี้ compiler อะมันก็แบบแสดง error มาช่วยเราว่าฉันทำอะไรผิดไป มาดูมันบอกว่า e file main.py ที่เรากำลังเขียนอยู่เนี่ย บรรทัดที่2อ่ะนี่เฮ้ยมันบอกบรรทัดที่2 if user input มากกว่า 38 type error unorderable type string มากกว่า int ก็คืออะไร ก็คือไอ้ข้อความที่มันเป็นภาษา มันเขาเรียกว่า string string ก็คือข้อความที่เป็นภาษา ภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็น string หมดเลย ภาษาญี่ปุ่นทุกภาษาเป็น string int ย่อมาจาก integer ก็คือเป็นตัวเลข ทีเนี้ยไอสิ่งที่เราทำพลาดไปอะคือเรารับ user input มาใช่ปะ เรารับมาเป็น string แต่เราเอามันไปเปรียบเทียบกับค่าที่เป็น integer เราภาษาไปเปรียบเทียบกับตัวเลขได้ปะ ในเคสนี้ไม่ได้ เราต้องทำให้ user input ที่ใส่เข้ามาเป็นประเภทเดียวกันก่อน ถึงจะมาเปรียบเทียบได้ ด้วยการใช้ฟังก์ชัน int ฟังก์ชัน int คือฟังก์ชันที่ฟาดค่าอะไรก็ตามให้กลายเป็น int ก็คือไม่ว่า user input ตรงเนี้ยจะใส่มาเป็น string ของตัวเลข เออ งงปะว่า เมื่อกี้ก็พิมพ์38นี่ทำไมมันแบบ มันก็เป็นตัวเลขใช่ไหม ค่าที่เราพิมพ์จากคีย์บอร์ดอะภาษา Python อะมันมองเป็น string หมดเลย ก็คือไม่ว่าเราจะเก็บเป็นอะไร ภาษา Python มันมองเป็น string เพราะมันเราไม่ได้ assign แบบ type ของ เราไม่ได้ระบุประเภทของตัวแปรเข้าไปว่า คือภาษา Python อะเราไม่ได้ระบุประเภทของตัวแปรว่าจะให้มันเป็นตัวแปรประเภทไหน มันก็เลยรับค่าเป็น string ถ้าเราจะเอามันมาคำนวณเราก็ต้องแปลงค่ามันก่อน ก็เลยนี่ใส่ฟังก์ชัน int ครอบเข้าไป งงปะก็ใส่เป็นตัวเลขอะทำไมมองเป็น string ล่ะ ก็คือมันเป็น string ของตัวเลขไง string ของตัวเลขเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าโปรแกรมมันโง่มากมันยังไม่รู้เลยว่า38ที่เราใส่เข้าไปมันเป็นตัวเลข เราก็ต้องมาบอกมันก่อนนะว่าข้อความที่เราใส่ไปเมื่อกี้เราจะแปลงให้มันเป็นตัวเลขเพื่อเอามาเปรียบเทียบกับเลข38นะคะ ก็อ่ะตอนนี้ควรได้ ถ้าเราใส่ 38ให้ทายว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดขึ้น มันจะแสดงข้อความติดแน่นอน รอดจ้า หรือโปรแกรมรันไม่ผ่าน เฉลย มันจะแสดงข้อความว่า อาจจะรอดไม่รอด รอดไม่รอด รอด เพราะว่าอะไร เพราะว่า38มันไม่ได้มากกว่า38ไง งงไหม งงไหม ก็คือ38มันเท่ากับ38นะคะ เราก็เลยรอด ถ้าเราลองใส่ข้อความที่เป็นตัวเลขอะที่มันมากกว่า38อย่างเช่น39ก็ติดแน่นอน หรือถ้าเราใส่ไปสักแบบ 10,000 ติดแน่นอนจ้า แต่ถ้าเราใส่ค่าที่มันน้อยกว่า หรือเท่ากับ38 1เลยอะ เราก็จะรอด เพราะว่ามันไม่เข้า if ไง มันไม่เข้าเงื่อนไขว่า ค่า user input ที่ใส่เข้ามาไม่ได้มากกว่า 38 มันก็เลยมาเข้าเงื่อนไข else ว่าถ้าไม่เข้า if ใช่ไหม นอกนั้นก็ให้พิมพ์ว่ารอดจ้า ก็คือเราก็รอด เราต้องรอด เราต้องรอด ก็ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะแต่เราแบบสอนอะไรไม่ครบหรือไม่ไล่ตกหล่นอยากถามอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์คำถามไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อ อยากให้สอนภาษาอะไรบอกได้ บ๊ายบายค่ะ